เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Roblox ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Exotic วันนี้เราอยู่กันในรหัส คูเซอร์นะ รหัสกากวันนี้ผมก็จะมาแจก hack แบบนี้นะครับผม ก็ของ Script นี้จะเป็นของ Polar Hub Free Script นะครับ หน้าตามก็จะเป็นแบบนี้ โอเค รอสักครู่นี่มาแล้ว auto farm เลือกม็อบได้ combat เปิด อย่างนี้เลยนี่ ปล่อยได้เลยนะ ไม่ต้องกด วับตีวับตีเลย มี5ตัว โอเคจบแล้วใช่ ยืนตีได้ แตก ต่อมา auto stat เลือกได้นะครับ เรามี point 22เลือกมีรีหมดเลยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ต่อมา สามารถวาร์ปได้นะครับผม ไปได้หมดเลยนะ บาเรียสแตร์บาเรียสแตร์บาเรียสแตร์ โอเค นี่ easy stamina speed เลือกได้ ใช่ไหมเนี่ย อันนี้รีจอน อันนี้คืออะไร อ๋อโอ้ ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรนะ รันใหม่บ้าง แป๊บนึง มันก็ฟังก์ชันแค่นี้แหละ auto farm นะ ใครอยากได้ผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ข้างล่าง เป็นลิงก์ Discord เข้ามาเอาได้นะครับ ในห้อง Script มันจะมีอยู่ ไปเอาได้เลยนะ ผมจะวางไว้ให้เขียนว่า BloxFruitscript นะ โอเค ก็ต้องจากกันไปแล้วนะ ถึงเวลาสมควรแล้ว ก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเป็นสคริปต์ของโลกูนะ รอบหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ